โอเค
ครับในส่วนต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของวิธีการสรุปข้อมูลผู้ป่วยหลังการเยี่ยมบ้านนะครับ อันนี้จะโชว์เป็นแบบบันทึกด้วยนะครับ ในส่วนที่ต้องทำ แบบบันทึกขึ้นมาเนี่ยเพราะว่า เภสัชแต่ละคนนะครับ ก่อนหน้าเนี่ยก่อนที่จะมีแบบบันทึกเนี่ย แต่ละคนก็เขียนตามแบบรูปแบบของตัวเองเนาะมันก็เลยทำให้
มีภาษาทางศิลปะของตัวเอง
ครับ
ก็เลยทำให้ แต่ละคนเนี่ยจะบรรยายมา แล้วทีนี้คนที่มาอ่านทีหลังเนี่ยก็จะเกิดปัญหาตรงที่ว่าต้องมานั่งแปลไทยเป็นไทยอีกทีนึงดังนั้นก็จะเป็นการเสียเวลาเนาะดังนั้นเราก็เลยทางทีมงานเนี่ยก็เลยพัฒนาเพื่อให้มีการเขียนในรูปแบบที่เป็นไปในทางเดียวกันนะคะดังที่โชว์เนี่ยจะเป็นตัวอย่างแบบบันทึกหน้าตาของแบบบันทึกในหน้าของ RCP นะคะ จะเห็นว่ามันจะแบ่งเป็น2ฝ่ายก็คือฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะคะ ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นเรื่องของสิ่งที่พบนะคะ แล้วก็การดำเนินการนะคะ สิ่งที่พบเนี่ยจะเห็นว่าในวงเล็บเนี่ยจะมีผลการติดตามกับปัญหาที่พบ ในส่วนของผลการติดตามเนี่ยจะพูด จะเขียนในกรณีที่เราไปเยี่ยมครั้งที่ 2 3 4 เป็นต้นไปแล้วนะคะ ส่วนปัญหาที่พบเนี่ยจะเขียนได้ตั้งแต่ในครั้งแรกเลยนะคะ สำหรับปัญหาที่พบนะคะ ทางทีมงานก็ได้แบ่งกันออกแล้วนะคะว่าเป็น3หัวข้อใหญ่ๆ เพื่อให้เข้าใจตรงกันนะคะ แล้วก็ให้เป็นไปในทางแพทเทิร์นเดียวกันนะคะ
ครับ ก็เราจะแบ่งหัวข้อใหญ่ออกเป็น 3 หัวข้อใหญ่เป็น 1 นะครับ เป็นไลฟ์สไตล์ของผู้ป่วยนะครับ แล้วก็ 2 clinical symptom 3 เป็นส่วนของ drug related problem นะครับ ในส่วนของไลฟ์สไตล์เนี่ยก็จะหมายถึงว่าเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตผู้ป่วยที่จะส่งผลต่อโรคหรือส่งผลต่อการกินยาของผู้ป่วยนะครับ แล้วก็ วิธีการเขียนเนี่ยเราจะให้เขียนว่าเป็น technical term สั้นๆนะครับ หรือว่าใช้คำสั้นๆที่ผู้ที่จะลงบันทึกเข้าใจง่ายๆนะครับ
ยกตัวอย่างนะคะ เช่น การบริโภคอาหารค่ะที่มีผลต่อการดำเนินชีวิตของผู้ป่วยนะคะ เช่น ผู้ป่วยคนนี้อาจจะชอบกินอาหารรสจัดรสเค็มจัดหรือรสหวานจัดเนี่ยการเขียนในไลฟ์สไตล์ในช่องนี้ค่ะ เราอาจจะใช้คำว่า uncontrolled food หรือว่า take salty food take sweety food ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสามารถของเภสัชกรนะคะ ถัดมาเช่นการดูแลตนเอง อันนี้เภสัชกรลงไปเยี่ยมบ้านเราพบว่าผู้ป่วยเนี่ยมีปัญหาเรื่องการดูแลตนเองที่เป็นผลต่อโรคของเขา เช่นเขาเป็นโรคเบาหวานแต่ว่าเท้าเนี่ยไม่เคยดูแลเลย ไม่เคยใส่รองเท้าเดินเลยอย่างเงี้ยเราก็สามารถใส่ในช่องของไลฟ์สไตล์ได้นะคะ ถัดมาเป็นเรื่องของความเชื่อในการทานยานะคะ อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการทานสมุนไพรหรือว่า การความเชื่อในการกินยาว่ากินยาเยอะแล้วอาจจะทำให้ตับพังไตพังได้นะคะ อาจจะนำส่งผลต่อ compliance ของผู้ป่วยได้นะคะ ถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของการดำรงชีวิตนะคะ พฤติกรรมในการดำรงชีวิตที่พบได้ง่ายๆหรือว่าที่มีผลต่อสุขภาพของคนไข้นะคะ เช่นการตื่นสายหรือว่าไม่กินข้าวเช้า หรือว่านอนไม่เพียงพออย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะมีผลต่อโรคกระเพาะได้นะคะ ถัดมาเป็นเรื่องของศาสนานะคะ อาจจะมีผลบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ แต่ว่าคนที่นับถือศาสนาอิสลามเนี่ยจะต้องถามเขาสักนิดนึงว่าในช่วงถือศีลอดเนี่ยเขากินยายังไงถ้าเขากินยาถูกแล้วก็ไม่เป็นผลอะไรนะคะ แต่ว่าถ้าเขากินยาผิดคือเขาไม่กินยาเลยเนี่ยเราก็อาจจะต้อง counseling เขาหรือว่า educate เขาไปนะคะ
ในส่วนต่อไปเป็นส่วนของ clinical symptom นะครับ ก็คือจะเป็นจากการที่เราลงไปเยี่ยมเนี่ย ถ้าเผื่อเขามีอาการอะไรแสดงให้เห็นหรือที่เราสามารถวัดได้เนี่ย ก็ให้ลงในส่วนของ clinical symptom นะครับ โดยหลักการเขียนก็เหมือนเดิมครับ ให้ระบุเป็น technical term สั้นๆ หรือใช้คำสั้นๆที่เข้าใจง่ายนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้ามีอาการบวมที่ขาก็อาจจะเป็นคำว่า edema left leg อะไรเงี้ยครับที่ขาซ้ายเนาะ แล้วก็ถ้าเผื่อพบว่าระดับความดันโลหิตสูงขึ้นจนควบคุมไม่ได้เนี่ยก็จะเป็น uncontrolled hypertension ครับ
หัวข้อถัดมานะคะจะเป็นเรื่องของ DRP ค่ะ อันนี้จะมีเภสัชกรที่ไปเยี่ยมบ้านจะได้แสดงบทบาทมากเลยนะคะในช่วงในหัวข้อนี้นะคะ เนื่องจากว่ามันจะเป็นปัญหาจากการใช้ยาที่พบในผู้ป่วยนะคะ การเขียนเนี่ยให้ระบุเป็น technical term สั้นๆเข้าใจง่ายเหมือนกันนะคะ โดยการแยกประเภท DRP เนี่ยเราจะแยกตามแนวทาง Drug Related Problem Assessment Guideline หรือ DRAG นะคะดังรายละเอียดนะคะ ก็คือว่า DRP ทั้งหมดนะคะ จะแยกเป็น 8 ประเภทนะคะ ดังนี้ค่ะ
ซึ่ง DRP ที่ปรากฏที่เห็นนี้นะครับ 1-7 เนี่ยจะเป็นที่พบได้จากปัญหาที่เกิดจากตัวบุคลากรทางการแพทย์นะครับ ก็คือจะเป็นจากแพทย์พยาบาลหรือเภสัชเองอะไรเงี้ยครับที่ มีปัญหาในการ สื่อสารกับผู้ป่วยนะครับ ส่วนที่ข้อที่ 8 เนี่ยเกี่ยวกับ compliance นะครับ ก็จะเป็นจากการที่ผู้ป่วยเองนะครับ ใช้ยาไม่ถูกต้องเองนะฮะ
ค่ะ ต่อไปนี้เราจะมาลงรายละเอียดของแต่ละหัวข้อย่อยนะคะ อันแรกเนี่ย untreated indication นะคะ ในหัวข้อนี้จะเป็นหัวข้อในลักษณะที่ว่าผู้ป่วยเนี่ยไม่ได้รับการรักษาอาการหรือภาวะที่ผู้ป่วยนำมาพบแพทย์นะคะ อันนี้ยกตัวอย่างเช่นเวลาเราไปเยี่ยมบ้านเนี่ยเราอาจจะเจอว่าผู้ป่วยคนเนี้ย มีความดันโลหิตที่สูงมาก 160 170 ซึ่งเรามองว่าซีเรียสแล้วเนาะ แต่ว่าผู้ป่วยก็ยังไม่ได้รับการรักษาอยู่ดีนะคะ หรือว่าจากการซักประวัติเนี่ยพบว่าเขาไปหาหมอตามสถานพยาบาลแล้ว แต่ว่าสถานพยาบาลก็ไม่ได้จ่ายยาสำหรับป้องกันหรือลดความดันโลหิตมาเนี่ย เราก็สามารถที่จะ จัดอยู่ในหัวข้อ untreated indication ได้นะคะ หัวข้อถัดมานะคะ เป็นเรื่องของการที่ไม่ได้รักษาอาการหรือภาวะที่เกิดขึ้นใหม่หลังจากที่รักษาไปแล้วระยะหนึ่งนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่นผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยอาจจะเริ่มมีภาวะมือชาเท้าชานะคะ neuropathy ต่างๆนะคะ แต่ว่าหมอก็ยังไม่ได้สั่งจ่ายยาที่เพื่อป้องกันนะคะ เช่นยาในกลุ่มวิตามินนะคะ เป็นต้นนะคะ
ในส่วนของข้อ3นะครับจะเป็นหยุดสั่งใช้ยาที่ผู้ป่วยต้องใช้ในการควบคุมหรือรักษาอาการหรือโรคที่เป็นณขณะนั้นนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างที่เราเคยพบนะครับ เช่นนะครับหมอ ได้จ่ายยาแอสไพรินให้คนไข้ในการป้องกัน โรคทาง cardiovascular นะครับ แต่ ช่วงหนึ่งที่ผู้ป่วยเนี่ยต้องไปถอนฟันอะไรอย่างนี้นะฮะต้องหยุดยาแอสไพรินไปก่อนเนาะแล้วหลังจากนั้นเนี่ย พอหลังจากผ่าถอนอะไรเสร็จแล้วเนี่ยกลับไปคนไข้ก็ไม่ได้ยาแอสไพรินเพราะว่าแพทย์ลืมสั่งนะครับ
อันถัดมานะคะ หัวข้อ 1.4 นะคะ ก็คือว่าผู้ป่วยเนี่ยไม่ได้รับยาที่ควรใช้สำหรับป้องกันอาการหรือโรคนะคะ อันนี้ก็ยกตัวอย่างเช่นหากผู้ป่วยเนี่ยมีภาวะที่จำเป็นต้องใช้แอสไพรินนะคะ กินเพื่อเป็น prophylactic เนาะ แต่ว่าผู้ป่วยเนี่ยอายุมากแล้ว แล้วก็เคยมีประวัติเป็นโรคกระเพาะอาหารหรือ peptic ulcer นะคะ แต่ว่าถึงแม้จะไม่แสดงอาการก็ตาม แต่ผู้ป่วยเนี่ยมีความเสี่ยงแล้วน่าจะได้รับยาในกลุ่มป้องกันเช่น PPI นะคะ แต่ว่าหมอก็ไม่ได้สั่งจ่ายมาเนี่ยถ้าเรามองว่ามันเป็นปัญหาสำคัญ ปัญหาที่ซีเรียสสำหรับผู้ป่วยที่ควรได้รับจริงๆ เราก็สามารถที่จะจัดการกับปัญหานี้ แล้ว ก็แก้ไขได้นะคะ
ครับข้อ5นะครับจะเป็นเรื่องลืมสั่งยาที่ควรใช้เพื่อเสริมฤทธิ์ในการรักษานะครับแต่ตรงเนี้ยคงจะเป็นแล้วแต่ดุลยพินิจของเภสัชที่ลงเยี่ยมบ้านนะครับว่ามีความรู้มากน้อยแค่ไหนเนาะถ้าเผื่อเซียนมากแล้วเจอว่าตรงไหนควรเสริมเข้าไปให้ได้เนี่ย ก็ตรงนี้ก็สามารถแนะนำตัวผู้ป่วยได้นะครับ
หัวข้อถัดอันนี้การตัวอย่างนะคะ
จะเป็นตัวอย่าง
ตัวอย่างของการเขียนนะคะ ก็คืออย่างที่บอกไปว่าให้ขึ้นหัวข้ออย่างที่เราบอกเนาะ PRP นะคะ แล้วก็ให้ขึ้นหัวข้อย่อยว่า untreated indication แล้วระบุให้นิดนึงว่าหัวข้อย่อยอะไรนะคะ เช่นอย่างตัวอย่างเนี่ย ก็คือผู้ป่วยไม่ได้รับการรักษาภาวะอาการที่นำมาพบแพทย์นะคะ เราก็เขียนตั้งหัวข้อไว้ แล้วก็ระบุให้นิดนึงว่าอาการอะไรหรือว่าสาเหตุอะไรที่ผู้ป่วยเนี่ยควรที่จะได้รับการไปพบแพทย์นะคะอย่างตัวอย่างเนี่ยก็คือผู้ป่วยไม่ได้รับยาลดความดันโลหิตนะคะ โดยที่มีความดัน 170/90 แล้วนะคะ
ส่วนตัวอย่างที่2เนี่ยก็จะเป็นเรื่องว่าผู้ป่วยไม่ได้รับยาที่ควรใช้สำหรับป้องกันอาการหรือโรคนะครับ เขียนหัวข้อใหญ่ขึ้นมาก่อนเนาะ ว่าผู้ป่วยไม่ได้รับยาที่ควรใช้สำหรับป้องกันอาการหรือโรคนะครับแล้วแบบหัวข้อย่อยว่า แบบรายละเอียดนะครับว่าผู้ป่วยไม่ได้รับยา proton pump inhibitor เพราะว่าต้องการป้องกัน side effect จากแอสไพรินนะครับ
ค่ะ หัวข้อที่2นะคะ เป็นเรื่องของ improper drug selection นะคะ อันเนี้ยก็คือจะเป็นการเลือกใช้ยาที่ไม่มีประสิทธิภาพ หรือว่าไม่ได้ผลที่ดีที่สุดสำหรับ รักษาผู้ป่วยในขณะนั้น หรือว่ามีการเลือกใช้ยาที่เป็นข้อห้ามใช้ในผู้ป่วย หรือว่าใช้ยาที่ทำให้ผู้ป่วยเกิดการแพ้ยาได้นะคะ หรือแม้แต่การเลือกใช้ยาที่มีประสิทธิภาพ แต่ไม่คุ้มค่าทางเศรษฐกิจสำหรับผู้ป่วยรายนั้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อย่างผู้ป่วยคนเนี้ยไม่ได้มีสิทธิ์อะไรเลยจ่ายเอง แต่ว่าแพทย์ก็ยังสั่งจ่ายยาที่ มีราคาแพงให้อยู่นะคะ เป็นต้นนะคะ
ครับมาดูที่ตัวอย่างเลยดีกว่าเนาะ ก็ ที่เลือกใช้ยาที่มีประสิทธิภาพแต่เป็นยาที่ไม่ปลอดภัยสำหรับผู้ป่วยรายนั้นนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างที่เราพบได้เนาะ ผู้ป่วยมีภาวะเป็น chronic kidney disease นะครับ แล้ว ตอนนี้ผู้ป่วยก็ยังได้ยาเป็นเมทฟอร์มิน1คูณ2 PC แล้วก็glipizide 1คูณ2 AC นะครับ ทั้ง 2 ตัวนี้ต้องใช้ไตในการ metabolize ออกเนาะ ก็อันนี้จะอาจจะส่งผลเสียต่อผู้ป่วยได้
ค่ะ หัวข้อที่ 3 นะคะ จะเป็นเรื่องของ subtherapeutic dosage นะคะสำหรับใน DRP ข้อนี้นะคะ ก็คือสาเหตุใดๆก็ตามนะคะ ที่ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยได้รับยาในขนาดที่น้อยเกินไปนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการปรับขนาดยาให้ต่ำเกินไป หรือว่าหมอเนี่ยสั่งจ่ายยาแต่ละมื้อห่างกันเกินไป หรือว่าในเรื่องของรูปแบบยาหรือการบริหารยาต่างๆนะคะ หรือแม้แต่ยาที่เสื่อมสภาพ หรือหมดอายุที่มาจากสถานพยาบาลนะคะ ก็จัดอยู่ในหัวข้อนี้ได้ค่ะ
พูดง่ายๆเนาะก็เป็นเหมือนว่าทำยังไงก็ได้นะครับ ที่ คนไข้ได้รับยาในขนาดที่น้อยกว่าที่ควรจะได้นะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับว่า ขึ้นหัวข้อไว้เนาะว่าเป็น subtherapeutic dose นะครับ ก็ตรงนี้หัวข้อย่อยก็คือจะเป็นกำหนดขนาดยาที่ต่ำเกินไปที่เราพบนะครับ คนไข้ได้แอสไพรินขนาด 60 มิลลิกรัมนะครับ1คูณ1 PC เช้าเนาะ แต่ตาม guideline สมัยนี้เนี่ยยังไงก็ควรที่จะได้ต่ำสุดคือขนาดที่ 81 มิลลิกรัมนะครับต่อวันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นขนาดที่ต่ำเกินไปนะที่พบได้นะครับ
หัวข้อที่ 4 นะคะอันนี้จะเป็นเรื่องของ overdosage นะคะ จะตรงข้ามกับหัวข้อเมื่อกี้นะคะ ก็คือว่าเหตุผลอะไรก็ตามที่ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยได้รับยาในขนาดที่สูงเกินไป ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดขนาดยาที่สูงเกินไป หรือว่ากำหนดให้ความถี่มากเกินไป หรือการเลือกรูปแบบยาที่ไม่เหมาะสม หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงสูตรตำรับยานะคะ ที่ทำให้ผู้ป่วยได้รับยามากกว่าเดิมนะคะ หรือเปลี่ยนวิธีการให้ยาแต่ว่า เปลี่ยนวิธีการให้ยาแต่ว่าไม่ได้ปรับเปลี่ยนวิธีการกินต่างๆนะคะทำให้ผู้ป่วยได้รับยาเยอะเกินไปนะคะ
ตัวอย่างนะครับ อันนี้ จะเป็น2ตัวอย่างเนาะ อย่างตัวอย่างแรกนะครับจะเป็นในเรื่องกำหนดยาขนาดที่สูงเกินไปในเรื่องของยาลดความดันโลหิตนะครับ สถานการณ์ที่เราไปเจอมาเนี่ยคือจะเป็นคนไข้ที่เขาบอกว่าวัน